ก็สบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้ข้อยสิมาเทรดเนาะ เทรดเอา กล่องของขวัญเนาะ ห้าไม้ติดเพิ่นว่า อ่า ห้าไม้ติดแม่นจะได้รับ ของขวัญเนาะ ห้าไม้ติด เบิ่งกฎมันก่อน กล่องของขวัญจะได้รับจากการชนะ การซื้อขายชนะ ห้า ออเดอร์ติดเนาะ จำนวนแม่นต้อง หลายกว่า สิบ เหรียญ หมายความว่าเราต้อง เทรด สิบ เหรียญขึ้นไปเนาะต่อหนึ่งออเดอร์เนาะ แล้วก็ถ้าผ่านก็รับได้เนาะ รับได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ โอเค เบิ่งว่าเราสิเฮ็ดได้บ่ ไป ห้า เหรียญบ่ได้เนาะ ต้อง สิบ เหรียญเท่านั้นเนาะ อืม ต้อง สิบ เหรียญ โอ้ ตลาดงามอยู่เนาะ โอ้ ยากเติบเลยเนาะ challenge นี่ บ่ได้แม่นง่ายๆเด้นี่ ห้าออเดอร์ติด งบเฮาพันสิบเก้าเหรียญ โอ้ ตาย <coughs> โอเค มาเบิ่งไม้นี่นำกันเนาะ ตอนนี้ อืม กำลังเป็นแนวโน้มขาขึ้นว่ะ โอเค ไม้นี่ ขายเนาะไม้นี่เนาะ ขายเลย ลงได้บ่ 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 ลงมา โอเค ลงมา ลงมา หาไม้ผู้ใด อย่าเพิ่งเสียเด้ ไม้แรกก็เสียนี่ห้อย เบิดกำลังใจเลยเด้ โอเค ลงมา ลงมา ไม้แรกน่าจะวินดอก โอ้ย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  โอเค โอ้ ใจหายเบิด สี่เนาะ บัดนี้อีกสี่เนาะ สี่ออเดอร์ โอเค ไม้นี่ไป ศูนย์จุดจุด เบิ่งไม้นี่นำกันเนาะ โอ้ ขึ้นไปแล้ว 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 แล้วมีการปฏิเสธราคาลงมาแฮง โอเค ขายเนาะ ขาย ขาย ขายเลยไม้นี่ เอ้า ลงก่อน ปฏิเสธราคาแล้วยังสิขึ้นอยู่ บ่ได้ บ่ได้ นิ่งไว้เด้อ บัดนี้นิ่งไว้เด้อ โอเค นิ่งไว้ นิ่งไว้ บ่ผ่านก็ถือว่าเอาอีกเนาะบ่ยอมเนาะเอาจนกว่ามันผ่านเนาะ กล่องของขวัญต้องเป็นของเฮาเท่านั้น โอเคสองไม้ สาม สามไม้เท่านั้นโอเคไม้นี่ตัว ไม้นี่ตัว อืมตอนนี้ โอเคตอนนี้ โอ้ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว โอเคขายเนาะไม่ได้ขายเนาะ ตัดสินใจขายเลย อุ้ย นิ่งไว้เด้อลูกพ่อนิ่งไว้เด้อ นิ่งไว้ได้อย่าเพิ่งขึ้นได้ อีกสามออเดอร์หนึ่ง อีกสามออเดอร์เราต้องได้เปิดของขวัญ อย่าเพิ่งขึ้น อืม โอ้เจ็บ เจ็บเลย เบิดเลยสเลนกู เบิดเลย เบิดเลย เบิดเลยสเลนกู สามสองหนึ่งศูนย์วิท สองออเดอร์อีกสองออเดอร์ขอล่องขอล่อง อ่าอีกสองออเดอร์เท่านั้น สามไม้แล้วสามไม้แล้ว อ่าสามไม้แล้ว ถ้าสิขึ้นก็ขึ้นถ้าสิลงก็ลงเด้ เลย ขึ้นบ่ ขึ้นอีกถ้าสิขึ้นขึ้นอีก โอ้บ่มั่นใจเว้ย ผ่านก่อนเนาะออเดอร์นี้ผ่านก่อน โอ้บ่มั่นใจเว้ย สองออเดอร์เราต้องบ่พลาดเนาะ อีกสองออเดอร์เท่านั้นใจเย็นๆใจเย็นใจเย็น กล่องต้องเป็นของเราเท่านั้น โอ้ลงงามแท้ ลงงามแท้ ลงงามแท้ พักโตบ่ล่ะพักโตบ่ บ่พักเนาะเทลงมาเลยเนาะแสดงว่าไม้ต่อไปเนี่ยถ้าเราตามขายนี่น่าจะเสียแน่นอน น่าจะพักโตเขียวแน่นอนมันรอเราเด้ บ่ได้บ่ได้ รอค่อยบ่ได้ดอกอ้าวเน็ตช้า แน่เน็ต โอเคมาต่อเนาะเมื่อกี้นี้เน็ตช้าโอ้ผิดพลาดเว้ย ถือว่ายังชนะสามไม้คือเก่าเนาะ โอเคชนะสามไม้หนึ่งสองสาม สามไม้คือเก่าเนาะอีกสองเนาะอีกสองเท่านั้น อีกสองเท่านั้น โอเคมาเบิ่งไม้นี่เนาะ อุ้ยเป็นอันนี้วะ โอเค โอ้แห่งขายมาหลายเท่าวะ อืม แนวใดไม้นี้แนวใด ไม้นี้เป็นแนวใด ขายบ่ แต่ว่าแฮงขายนี่มาหลายเนาะ ย้านแต่มันพักโตเนาะไม้นี่ รีเจ็คใส่ไหม โอ้ มันบ่รีเจ็คใส่อะ เพราะว่าถ้ามันรีเจ็คใส่มันมีโอกาสลงเนาะ แต่ว่ามันปิดแท่งเต็มเนาะ มีโอกาสเนาะ มีโอกาสดีดขึ้นปิดเขียวใหม่นี่ เลยตัดสินใจบ่ บ่ขายเนาะ เพราะว่าอันตรายหลายไม้นี่ เพราะว่าเคยเนาะ เคยเทรดแล้วเนาะ แบบนี้ มันดีดเขียวเนาะ ก็เลยบ่มั่นใจปานใดนะ เห็นบ่ ปะให้มันปิดเขียวใหม่นี้ก่อน ถ้าสมมุติว่ามันปิดแท่งนี้เนาะ เราจะตามขายเลยเนาะไม้นี้ โอเค ไม้นี้ มั่นใจเลยเนาะไม้นี้ เตรียมเปิดกล่องแน่นอนเนาะ นะ เอ้า ขึ้นว่ะ มันคือขึ้นแนวนี้ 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 ลงก่อน อย่าเผาขึ้นนะ โอเค ขายเนาะ โอ้ ตายโลดบาดนี้ สิลงให้เราได้บ่วะ ลงก่อน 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 เชื่อมั่นนะ เชื่อมั่นนะ ลงก่อน โอ้ เปิดแล้วบัดนี้ บ่ได้เปิดกล่องเลยเนาะ อันนะ บ่ได้เปิดกล่องซ้ำ โอ้ ผิดพลาดเลยเนาะ บ่ได้เปิดกล่องซ้ำ